สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Whatever นะครับ กับผมนุครับผม
ครับสวัสดีครับหมูครับ
ครับผมใน EP นี้นะครับ เรามาคุยกันในช่วงของใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะฮะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกับทุกคนนะครับในเรื่องของไอเดียบอกรักในวันวาเลนไทน์นะครับ สำหรับคนสายเทคนั่นเองนะครับ คนสายเทคเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นไอเดียที่มันแตกต่างไปจากคนทั่วไปไหมนะ ใน EP นี้มาติดตามกันครับผม สวัสดีครับคุณโมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องของไอเดียในการบอกรัก ซึ่งเข้าใจว่าคุณโมเองเนี่ยก็มีไอเดียนะครับ อยู่ค่อนข้างที่จะ
อืม
หลายไอเดียเลยแหละ ซึ่งผมก็มีเดี๋ยวเรามาลองแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเผื่อว่าใครกำลังหาไอเดียที่จะไปเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์หรือว่าสร้าง moment ที่แสนโรแมนติกให้กับคนที่คุณรักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่าเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไอเดียบอกรักนะครับสำหรับไอเดียแรกนะครับก็คือไอเดียใช้ AI ช่วยบอกรักนั่นเองนะครับ ไอเดียนี้เนี่ยเป็นไอเดียที่ผมคิดว่ามันเป็น basic นะคุณโม
ใช่ก็
ทุกคน
อืม
โปรแกรมเมอร์มีใครไม่ใช้ AI บ้างนะตอนนี้
ไม่น่ามีนะ
AI เนี่ย
อืม
เราทุกคนเราใช้กันนั้นมากแล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าถึงจังหวะที่เราต้องการที่จะบอกรัก ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหรือนอกวงการ เอ้ย เรา วาเลนไทน์ปีนี้เอาละ เราต้องการที่จะเซอร์ไพรส์หรือต้องการที่จะสร้าง moment ที่สุดประทับใจ อาจจะบางคนอาจจะถึงขั้นขอแต่งงานก็ด้วยซ้ำเราจะต้องทำยังไงนะ
อืม
เอ๊ะบางทีเราก็คิดไม่ออกแฮะ ไอเดียบางทีเมื่อก่อนเราทำยังไงฮะ คุณโมทำยังไงเมื่อก่อน ถ้าไม่มีไอเดีย
ก็ไม่มีไอเดียเหรอ ก็น่าจะใช้ดอกไม้เนาะ
ดอกไม้
หลักหลักๆก็หลักๆก็ดอกไม้ อ่าพาไปกินข้าวบรรยากาศโรแมนติกอะไรแบบเนี้ย
ครับ ผมบอกเลยสำหรับหลายๆคนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Google ฮะ
อืม
Google จะเป็นช่องทางหนึ่ง แล้วก็ตามเว็บบอร์ด เช่นในพันทิป หรือถ้าอย่างในต่างประเทศก็จะมี Reddit แล้วก็หลายๆที่นะครับ ซึ่งก็ตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็จะมีแชร์ใช่ไหมไอเดียบอกรัก ไอเดียทำของขวัญไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนก็จะพยายามที่จะ ใช้ Google แต่ว่าสมัยนี้เป็นยุค AI ซึ่ง AI มา 2 ปีแล้ว 3 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AI ตอนนี้เข้าถึงเกือบทุกคนแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะไปถามไอเดียเฮ้ยต้องการที่จะบอกรักในอารมณ์แบบนี้ คนที่ เขียนพร้อมดีๆหน่อยก็จะแบบว่าเขียนว่าเอ้ยในเนื่องในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ กำลังจะต้องการบอกรักกับแฟนสาวหรือว่าคนรักซึ่งมีลักษณะนิสัยเราสามารถใส่รายละเอียดลงไปได้นะครับหรือว่ามีลักษณะ เป็นคนยังไงเป็นแบบว่ามีพื้นเพยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถอธิบาย persona ของคนรักและก็ตัวเราเนี่ยให้ AI ด้วยแล้วก็จากนั้นเราก็สามารถที่จะบอกว่าเราต้องการไอเดียในการแสดงความรัก หรือต้องการรู้ว่าเราต้องการที่จะมอบของขวัญ หรือมอบคำหวานๆหรือไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรต่างๆหรือมื้ออาหารสุดพิเศษสำหรับที่เหมาะกับเราซึ่งก็ AI มักจะตอบได้แต่ก็นั่นแหละฮะสุดท้ายมันจะเป็นไอเดียที่ เราจะเอามาทำหรือเปล่าเพราะว่า หลายๆครั้งนะฮะที่ผมได้มาเนี่ย มันจะมีส่วนที่เอามาใช้ได้ก็คืออย่างเช่นข้อความ
อา
ใช่ใช่แล้วก็ที่ผมเอามาใช้อีกนะ ก็จะมีเช่นพวก วิธีการแล้วกันว่าเช่นเราจะไป ทำอันนี้อันนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไอเดียอาหาร อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันเข้าถึงแล้วก็ทำได้ นะครับแต่ว่าบางอย่างก็ทำตามไม่ได้จริงๆเช่นไปทำของบางอย่างที่เราไม่สามารถเข้าไปได้หรือทำได้จริงๆอะไรเงี้ยAI ก็อาจจะบอกมาแต่ว่าเราอาจจะทำไม่สามารถที่จะทำถึงได้ตรงนั้น ก็จะทำให้ มันทำไม่ได้นะครับนี่คุณโมมีอะไรที่แบบใช้ AI ทำได้บ้างไหมฮะ
ของใน อันวาเลนไทน์เหรอหรือว่าแบบโดยทั่วๆไปอะ
ใช่ใช่โดยทั่วไปก็ได้ครับ
ตามจริงส่วนใหญ่ถ้าไม่เกี่ยวกับโปรแกรมไม่ค่อยได้ใช้ AI นะนอกสาย
อืม อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาถึงข้อต่อไปเลยดีกว่าข้อต่อไปก็คือการส่งแกดเจิตไปให้พร้อมดอกไม้ ข้อเนี้ย
อืม
ผมขอไอเดียคุณโมก่อนแล้วกันถ้าจะส่งแกดเจิตพร้อมดอกไม้คุณโมอยากจะส่งอะไรไป
จะส่ง gadget ไปอะก็ขึ้นจริงๆขึ้นอยู่กับณช่วงเวลานั้นเช่นบอกว่าเอออยากจะเซอร์ไพรส์แฟนด้วยแบบอะเปลี่ยนมือถือให้ใหม่แบบเนี้ย
อืม
อ่าก็คือจะเลือกเป็นมือถือเนาะปกติก็ iPhone หรืออะไรแบบเนี้ยครับผม
ครับ
อ่า
อืม
gadget แล้วก็คือขึ้นอยู่กับว่า gadget ณยุคนั้นเนี่ยก็คืออะไร อ่า มันจะมีอะไรบ้างวะตอนแรกก็ตอนเราดูปีนี้ดู Samsung Ring ป่ะผมไม่แน่ใจมันมีใช่ไหม ถ้าโมจำไม่ผิดมันเหมือนมี gadget ที่มันเป็น
มีใช่
Ring
ลิงตัวลิงอ่า
อา ใช่หรือมันจะเป็นgadget อะไรที่ใช้คำว่ามันเป็นของคู่กันน่ะ
ใช่
มันก็จะได้แบบเออ pair ว่าเฮ้ยเราอยู่คู่กันนะ
มันมีลิงตัวหนึ่งอะที่ผมเห็นต่างประเทศอะครับเขาทำก็คือว่า มันสามารถแบบ ส่งสัญญาณหาอีกคนหนึ่งได้อะแบบเหมือนสะกิดอะสะกิด
อืม
ผ่านไอ้เครื่องนั้นอะ
อาใช่
<laughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะเหมือนเป็นของที่แบบคู่กันน่ะมีคนละอัน
ใช่ ใช่ใช่
เราสะกิดของเราแล้วมันก็จะไปสะกิดที่ของเขาด้วยอ่ะ
แล้วใช่
เออ อันนี้เจ๋งดีแล้วก็ที่ผม
ใช่ครับ
คิดว่าเหมาะกับช่วงนี้เหมือนกันนะก็คือพวกเครื่องฟอกอากาศหรือ เครื่องวัดคุณภาพอากาศเนี้ยซึ่งช่วงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะอากาศบ้านเราก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ หรือจะเป็นแบบว่าแพ็กเกจตรวจสุขภาพอะไรอย่างงี้ก็ไม่ติดนะก็ไม่ห้ามแล้วแต่ใครเลย <laughs> แต่ว่า
แต่
ไอตัวพวกเครื่องมือเกี่ยวกับการทำความสะอาด อากาศอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ช่วยให้เห็นถึงความห่วงใยของเราที่มีต่อคนรักของเราที่แบบเราสามารถที่จะให้อากาศที่สดชื่นหรือให้สุขภาพที่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันก็เป็นการห่วงใยที่ดีๆอย่างหนึ่งเหมือนกันและมาถึงในข้อต่อไปนะครับ ก็คือของที่เป็นงาน handmade นั่นเองนะครับ คุณโมคิดว่าถ้าเป็นงาน handmade คุณโมอยากจะให้อะไรครับ
อย่างโมอ่ะงาน handmade อ่ะก็จะมีพวกการ พวกของถักเนาะอะไรแบบเนี้ยพวกปักเย็บปักถักร้อยผ้าเช็ดหน้าอะไรเนี้ยสลักชื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
ที่แบบหนึ่งมันในมุมมองก็คือว่าเอ้ยเราสาย tech แต่เราก็ออกจาก comfort zone เนาะ
อืม
ลองทำงานฝีมือบ้างอะไรแบบนี้ทำแบบตอนนั้นมันทำอะไรเหมือนกับเรซินน่ะเออแต่แบบว่าเอาของมากองเป็นอะไรใช่ไหม แล้วก็เทเรซินอะลงไป
อู้
แล้วสำหรับผมแกะตัวมันก็คือเป็นเรซินบล็อกถูกต้องไหม
ใช่ใช่
มันก็เหมือนเอาของอะไรที่แบบมันมีความหมายต่อเราอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างก็ใส่รวมกันกลายเป็น ของที่ระลึกไปอะไรแบบนี้มีรูปมีของอะไรต่างๆแบบนี้ครับผม
อืม
อืม
หรือจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะทำเป็นสมุดบันทึก
ใช่
ที่มีรูปของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับปิดท้ายด้วยหรือเปิดท้ายเปิดหัวด้วยคำหวานๆอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือจะใช้เป็น พวก กรอบรูปก็ไม่ติด กรอบรูปที่มีรูปของเราอันนี้ก็โอเคนะเพราะว่าบางทีเราถ่ายรูปมาเราไม่รู้จะเอาไว้ไหนดีหรือว่าเอามาใช้ตอนไหนดี
อืม
จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เราคัดเลือกรูปสวยๆที่ เราถ่ายด้วยกันแล้วเอามาตกแต่งด้วยงาน handmade นะเป็นกรอบรูป handmade ซึ่งเราจะไม่ต้องทำเองก็ได้เราไปหาซื้อมาก็ได้แต่ว่า ใดๆก็ตาม story มันก็สำคัญเสมอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามาใส่รูปสุดพิเศษนี้แล้วก็ เอาไปให้หรือเอามีทำมาให้คนละอันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ดูโรแมนติกดีไอเดียต่อมานะครับมาถึงไอเดียต่อมา คือไอเดียทริปสุดโรแมนติกนั่นเองนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าการไปท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้จิตใจเรามันสงบแล้วก็ ถ้าพูดถึงบรรยากาศโรแมนติกแน่นอนมันต้องการออกไปท่องเที่ยวนี่แหละ นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราโรแมนติกได้ง่ายที่สุดการออกไป ทริปเช่นไปโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทดีๆสวยๆ นะครับที่มีวิวดีๆนั่งชิลกันกินข้าวหรูๆสักมื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้พร้อมกับของขวัญเล็กน้อยหรือคำหวานๆโปรย นะครับหรือ จะเป็นการ ไปกางเต็นท์ สำหรับส่วนตัวผมชอบกางเต็นท์
อือฮึ
กางเต็นท์ในพื้นที่ที่แบบ คือการกางเต็นท์เนี่ยบอกงี้มันต่างกับการไป โรงแรมตรงที่ว่ากางเต็นท์เนี่ยเราสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่วิวสวยๆอย่างเช่น ในอุทยานอย่างเงี้ยโรงแรมอาจจะไม่ได้ก็ได้ในที่ที่แบบบนหน้าผาอย่างเงี้ยคุณจะมา
อือฮึ
สร้างโรงแรมอยู่ในเขตป่าสงวนในหน้าผาหรืออะไรเงี้ยเอาอย่างในเขาใหญ่อย่างเงี้ยคุณจะมานั่ง อยู่ในรีสอร์ทที่ มีวิวแบบทะเลหมอกเงี้ยโอ้แทบเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าคุณไป แคมปิ้งอ่ะคุณจะสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นได้และมันราคาถูกด้วยโอ้ย ทำให้คุณแบบว่าไม่ต้องเปลืองงบประมาณมากแล้วเอางบที่คุณมีไปทุ่มเทกับคนที่คุณรักได้ อันนี้แหละผมว่ามันก็ เป็นไอเดียดีๆเหมือนกันที่สามารถเลือกพื้นที่วิวดีๆนะครับนั่งชิลด้วยกันทำกาแฟให้ดื่มนะครับ มีของ ขวัญไปให้หรือมีมื้ออาหารที่ทำด้วยกันนะครับอันนี้ก็ได้บรรยากาศที่ดีเหมือนกันอย่างคุณโมมีที่ไหนอยากไปบ้างไหมฮะ
คือส่วนตัวโม ถ้าเป็นที่เขาเรียกว่าไปทำดีท็อกนะ hideout อะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่โมจะเลือกภาคเหนือ
ครับ
โดยเฉพาะแบบปกติก็จะไป hideout เชียงใหม่แบบเนี้ยโดยหลักๆหรือตอนเนี้ย
อืม ครับ ที่สุดฮิตเลย
อะไรนะ
เป็นพื้นที่สุดฮิตเลยภาคเหนือ
เป็นไปสู่ที่เลยอาจจะจริงคือตามจริงอาจจะไปช่วงหน้าหนาวซะมากกว่า
ใช่
ส่วนปกติจะช่วงแบบธันวาแบบเนี้ยอย่างธันวาไม่เกินกุมภาแบบเนี้ยก็คือจะขึ้นไป เชียงใหม่แต่ถ้าไป
จะบอกว่าช่วงเนี้ยคุณโม ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่โอกาสดีมากเลยสำหรับคนที่มีความรักนะเพราะว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยคือช่วงดอกไม้บาน
อืม อ่า
ทุกที่เลยนะดอกไม้เต็มภูเขาเต็มพื้นที่ไปหมดเลยผมว่าถ้าเกิดเป็นไอเดียว่าไป ท่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นไอเดียหนึ่งที่น่าเลือกเหมือนกันอืม คุณโมคิดว่าไงฮะ <laughs> ทริปรอบนี้จะมีไหมฮะ หมายถึงกับคนที่คุณรักคนที่คุณโมรัก จะมีสักทริปในปีนี้ไหมฮะ
สักคิดว่าปีนี้น่าจะมีสักรอบแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปเขา หรือจะไปทะเล อันนี้ต้องดูสถานการณ์ก่อนเนาะ
ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะฮะทักมาหลังไมค์เดี๋ยว คุยกับผมก็ได้นะฮะผมก็น่าจะพอมีไอเดียอยู่ เรามาถึงอันถัดไปดีกว่านะครับ นั่นก็คือการ ให้การ์ดที่ซ่อนความลับในรูปแบบที่เป็น AR นั่นเอง อันนี้เราจะเข้ากับสาย tech ของเราอย่างแท้จริงแล้ว อันเนี้ยอยากให้คุณโมลองเล่าดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมเสริม เชิญเลยครับ
ก็ อันที่จริงเนี่ยตามจริงคือ ตัวเทคโนโลยีเนาะที่ใช้งานเนี่ยมันก็คือในส่วนของตัว augmented reality อ่าก็ โดยหลักการมันก็คือการวางภาพซ้อนเสมือนเนาะลงบนวัตถุใดวัตถุหนึ่ง อันที่จริงอ่ะตอนที่โมเริ่มทำเนาะมีไอเดียเนี้ยก็คือต้องย้อนกลับไปประมาณปี2010 2014นั่นก็คือเมื่อประมาณ11ปีที่แล้ว อ่า คือตอนนั้นน่ะมันมีเพลงเพลงหนึ่งของคุณสแตมเนาะ ชื่ออะไรวะ
ครับ
อะไรนะฝากความคิดของฉันทิ้งไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยไอประโยคตรงเนี้ย
ครับ
ทำให้ว่าเออถ้าเราจะฝากข้อความอะไรไว้สักอย่าง บนพื้นที่พื้นที่หนึ่ง แล้ววันหนึ่งคนที่เรารักหรืออย่างเงี้ยเราอยากจะส่งข้อความอะไรหาคนคนนั้นน่ะ และให้เขาอะมาอยู่ในจุดที่เราฝากข้อความไว้
ครับ
และเขาให้ทิ้งยกกล้องเทคโนโลยีแบบนี้ให้ยกกล้องขึ้นมาอ่านข้อความที่เราทิ้งไว้
อืม
และเขาคนนั้นเป็นคนที่เห็นเท่านั้น
อืม
คนอื่นจะไม่มีทางเห็นเลยอืม
อืมอันนี้เจ๋งมากเลย แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากทำตามเนี่ย เรามีวิธีทำยังไงได้บ้างคุณโม
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีตอนนี้เนาะก็ค่อนข้างไปไกลกว่าสมัยตอนที่โมทำยุคนั้นละ
ใช่
ตอนนี้ก็จะมีตัว ar.js เนาะอันหนึ่ง
ครับ อืม
ใช่ที่เราสามารถแบบมา implement ในส่วนของ implement ได้
ใช่
หรือในเรื่องของถ้าอยากจะมีสายโมแบบ modeling หนักๆหน่อยก็จะเป็นตัวของ Unity Application ครับผม
อ่าใช่ เราสามารถทำเป็นแอปพลิเคชัน
เนาะณตอน
แบบ install บนมือถือเลยก็ได้ หรือจะทำเป็น web-based ก็ได้
ใช่
ก็สำหรับใครที่ผมคิดว่านะ ใครที่อยากจะลองทำ AI เขียนโค้ด
ใช่
จบ
อืม
แป๊บเดียว <laughs> แล้วก็ไปหาโมเดลหรือหารูปหรือหาข้อความขึ้นข้อความยังได้เลยอะหรือใครจะแบบว่าใจป๋าหน่อย เอาสลิปโอนเงินไว้ในนั้นเลย
อืม
แล้วก็เอาไปให้ AI นะฮะ บอกว่า AI เอาภาพนี้ไป ทำเป็น ไอ AR โดยใช้ ARJS หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองพร้อมกันดู เอาละมาถึงอีกไอเดียหนึ่งแล้วกันนะครับ นั่นก็คือทำขนมไปให้ อันนี้ผมคิดว่าคุณโมคงอยากจะทำขนมไปให้ใครสักคนครับผม
ก็ ที่ผ่านมาอ่ะก็จะเป็นอะไรก็ตามเนาะที่อย่างวาเลนไทน์เราก็จะนึกถึงคำว่าช็อกโกแลตถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ anything อะไรที่ based on แบบช็อกโกแลตอย่างตอนนั้นโมทำก็คือบราวนี่
อืม
อ่ะก็คือเป็น ทำบราวนี่ไปให้ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนจะเป็นพายมั้งถ้าโมจะไม่ผิดนานละนานละ
อืมอืม
เออโมทำให้ไป อ๋อแล้วก็สุดท้ายก็คือคุกพวกคุกกี้
ครับ
พวกคุกกี้บราวนี่พายอะไรแบบเนี้ยก็แบบ
อืม
basic basic หน่อยที่พอหา
ครับ
พวก ingredient อะไรแบบเนี้ยเอามาทำได้ง่ายครับผม
อืม ผมว่าที่ผมว่าทำง่ายๆนะฮะ ผมว่าพวกเค้กหรือ ไอ้เค้กเนี่ยหาง่ายทำง่ายด้วย นะฮะแล้วก็อย่างบราวนี่อะไรนี่ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าของมันก็หาซื้อไม่ยากมากอะนะครับตัวผมเองเนี่ยเคยทำ
อืม
ตัวเค้กอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทีนี้เค้กเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างว่า เวลาที่เรา อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่หออยู่โรงแรมอยู่คอนโดอยู่ในที่ที่มันค่อนข้างจำกัดอะมันจะทำค่อนข้างยากเราอาจจะใช้วิธีการซื้อมาก็ได้ฮะไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราจะทำใจรักอยากทำจริงๆอ่ะผมก็แนะนำว่าเริ่มจากเค้กก็ง่ายดีนะครับ
อือฮึ
แล้วมันข้อดีของเค้กคือคุณจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ เช่นคุณจะทำเป็นรูปหัวใจ แล้วคุณจะแบบว่าให้มันมี ข้อความอะไรต่างๆบนนั้นซึ่งมันทำได้นะครับ แล้ว
อือฮึ
มันก็สามารถที่จะตกแต่งได้อิสระ มากกว่า และการทำเค้กมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ เครื่องปั่น
เครื่องตี
เครื่องตีแป้งใช่
อา
อันนี้แหละถ้าคุณไม่มีก็จบเหมือนกันไปซื้อเถอะ
อันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเตาอบ
อ่าใช่ใช่เอ้ยแต่ว่าเค้กอ่ะมันทำได้ง่ายตรงที่ว่ามันอยู่กับไมโครเวฟได้
อา
มัน
อ๋อ
บางทีเค้กพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมาจากเตาอบอย่างเดียวมันไมโครเวฟก็ได้มันมีเตาอบหลายหรือมันจะเป็นแบบ อ่า บางชนิดนะผมไม่แน่ใจ เค้กบางชนิดนะสามารถทำบนเตาแก๊สได้เหมือนกันนั่นแหละฮะก็เป็นไอเดียดีๆที่เราอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับเผื่อว่าคุณผู้ฟังอยากจะเอาไปทำให้คนที่คุณผู้ฟังรัก ถ้าคุณผู้ฟังนะครับมีไอเดียดีๆอะไรที่อยากจะแชร์กับเรานะครับอย่าลืมแชร์มาในคอมเมนต์นะครับหรือว่าบอกเราได้ที่นี่นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ